สืบเนื่องจากที่ ที เอ็น เอ็น World Post ระบุนับตั้งแต่เกิดวิกฤตซีเรีย สหรัฐได้ปลุกปั่นสถานการณ์ในประเทศตะวันออกกลางและบ่อนทำลายกระบวนการฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐบาลซีเรีย ขณะเดียวกันกองทัพสหรัฐเข้ามาปฏิบัติการในซีเรียโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และกองกำลังติดอาวุธฝ่ายกบฏที่ฝักใฝ่อเมริกาก็ให้การสนับสนุนสหรัฐปล้นทรัพยากรน้ำมันของซีเรียสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของซีเรียตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สหรัฐส่งทหารเข้ามาประจำการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลซีเรียและเดินหน้าสูบน้ำมันของซีเรียอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังการผลิตน้ำมันรายวันของซีเรียอยู่ที่วันละประมาณ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาร์เรล ซึ่งในจำนวนดังกล่าวได้ถูกสหรัฐและกบฏขโมยน้ำมันไป เจ็ดหมื่น บาร์เรล ทำให้เหลือน้ำมันหมุนเวียนในตลาดซีเรียไม่ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาร์เรล ทำให้ซีเรียและรัสเซียออกมาประณามสหรัฐหลายครั้งที่ขโมยน้ำมันซีเรีย ล่าสุดสหรัฐจำเป็นต้องหยุดขโมยน้ำมันจากประชาชนและรัฐซีเรีย ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินกล่าวเมื่อวันอังคาร หลังจากพบกับคู่หูชาวอิหร่านและตุรกีในกรุงเตหะราน ผู้ค้ำประกันสามคนของกระบวนการอัสตานายังเห็นพ้องกันว่าสหรัฐควรออกจากทรานยูเฟรตีและหยุดทำให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมในซีเรียเลวร้ายลงด้วยการคว่ำบาตรฝ่ายเดียว กองทหารอเมริกันต้องออกจากอาณาเขตทางตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรตีและหยุดปล้นรัฐซีเรีย ชาวซีเรียส่งออกน้ำมันอย่างผิดกฎหมายปูตินกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อเย็นวันอังคารเขากล่าวว่านี่เป็นจุดยืนทั่วไปของรัสเซีย อิหร่าน และตุรกี กองกำลังสหรัฐหลายร้อยนายลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายในซีเรีย ส่วนใหญ่ควบคุมบ่อน้ำมันและทุ่งข้าวสาลีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ซึ่งควบคุมโดยกองกำลังติดอาวุธของกองกำลังประชาธิปไตยซีเรีย หรือ เอส ดี เอฟ นับตั้งแต่ความพ่ายแพ้ของผู้ก่อการร้ายกลุ่มรัฐอิสลาม ไอ เอส หรือเดิมคือ ไอซิส เอส ดี เอฟ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐปฏิเสธที่จะกลับไปรวมกับรัฐบาลในดามัสกัส ซึ่งวอชิงตันปรารถนาที่จะถูกโค่นล้ม ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สหรัฐได้พยายามลงโทษทุกคนที่พยายามช่วยฟื้นฟูซีเรียที่ถูกทำลายจากสงครามผ่านพระราชบัญญัติคุ้มครองพลเรือนซีเรียของซีซ่า ซึ่งกล่าวหารัฐบาลของประธานาธิบดีบาซาอัสซาดในเรื่องอาชญากรรมสงครามและปิดกั้นความช่วยเหลือทั้งหมดต่อดามัสกัส ปูตินกล่าวเมื่อวันอังคารว่าการคว่ำบาตรดังกล่าวได้ผลร้ายและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ซีเรียไม่ควรเป็นเรื่องการเมือง ระหว่างการประชุมสุดยอดในกรุงเตหะราน เมื่อวันอังคารปูตินได้พบกับประธานาธิบดีอิหร่าน อับราฮิมไรซิ และรีเซปเทยิปเออร์โดกัน ของตุรกี ในแถลงการร่วมประธานาธิบดีทั้งสามคนยืนยันความเชื่อมั่นของพวกเขาว่า ไม่มีทางแก้ไขทางทหารต่อความขัดแย้งในซีเรีย เป็นเพียงนโยบายทางการเมืองภายใต้การนำของสหประชาชาติ พวกเขายังประณามการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ทำให้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่ร้ายแรงในซีเรียทวีความรุนแรงขึ้น เรียกร้องให้สหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆ เพิ่มความช่วยเหลือแก่ชาวซีเรียทุกคน โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติ การเมืองและเงื่อนไขเบื้องต้น รัสเซียส่งกองกำลังสำรวจไปยังซีเรียในเดือนกันยายน สองพันสิบห้า ตามคำร้องขอของดามัสกัส เพื่อช่วยปราบ ไอ เอส และกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆ ในเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด มอสโก อังการา และเตหะรานเปิดตัว กระบวนการอัสตานา ซึ่งตั้งชื่อตามเมืองหลวงของคาซัคสถาน เพื่อแก้ไขความขัดแย้งในซีเรีย ซึ่งเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะที่ประธานาธิบดีอิหร่าน อับบราฮิม ไรซี เผยว่า ทั้งรัสเซีย ตุรกี และอิหร่าน เห็นพ้องกันว่ากองกำลังสหรัฐควรออกจากดินแดนซีเรีย ทั้งนี้ ประธานาธิบดีตุรกี เออร์โดกัน เรียกผู้นำรัสเซียและผู้นำอิหร่านว่า brother